เรื่องย่อเรื่องตลก69 เดอะซีรีส์ on air 6 ตอนจบ รับชมได้ทาง Netflix ตุ้มมลฤดีสารพันธ์สาวสวยพนักงานดีเด่นของบริษัทธนฉัตรประกันภัย ได้ถูกบริษัทปลดออกจากงานแบบฟ้าผ่า ระหว่างความสับสนว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิต ก็เหมือนโชคชะตายิ่งเล่นตลก เมื่อป้ายหมายเลข 6 ของห้องเช่าที่เธอเช่าอยู่เกิดน็อตหลวม จากเลข 6 จึงหมุนตกลงมาเป็นเลข 9 พอวันรุ่งขึ้นมีกล่องพัสดุปริศนามาวางไว้ที่หน้าห้อง เธอจับต้นชนปลายไม่ถูก เมื่อพบว่าของที่อยู่ในกล่องคือเงินสดจำนวนมาก ที่จะทำให้ชีวิตตกงานของเธอสดใสและมีทางออก ต่อมามีชายสองคนบุกมาค้นห้องและทำร้ายเธอ ทำให้เธอพลั้งมือฆ่าชายทั้งสองเพื่อเอาตัวรอด และได้ซ่อนศพไว้ในห้อง การจับกุมเด็กเดินยาปลายแถว เพื่อขยายผลไปสู่ปฏิบัติการลับ จับเจ้าพ่อค้ายาชื่อกระชอน ความชุลมุนระหว่างตำรวจกับคนร้ายทำให้ตุ้มเริ่มสงสัยว่าเงินที่เธอเจอนั้นเกี่ยวข้องกับธุรกิจมืดนี้หรือไม่ ตุ้มวางแผนก้าวต่อไปอย่างระมัดระวัง หลังจากที่คิดคิดคิด ตุ้มตัดสินใจออกไปจัดการธุระ โดยหวังจะอำพรางเบาะแสของตัวเองด้วย ต่อมามีเจ้าหน้าที่ตำรวจรายหนึ่งโผล่มาที่ห้องเช่าทำให้ชีวิตของตุ้มวุ่นวายหนักขึ้น ทางด้านลูกน้องของเสี่ยโต้งระแวงว่าอาจมีคนพยายามลอบแทงข้างหลัง จึงเริ่มเสาะหาข้อเท็จจริง ส่วนเพื่อนบ้านที่หวังดีกับตุ้มจนเกิดเหตุได้เข้ามาในห้องของเธอแบบไม่คาดคิด เธอกลัวว่าความลับจะแตก จึงขอให้เพื่อนชื่อฝนช่วยทำตามแผนที่เธอวางไว้ หลังจากตำรวจได้รับเบาะแสการส่งยาล็อตใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ตุ้มประเมินสถานการณ์ว่าจะใช้แผนเดิมต่อไปได้ไหม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วัน แต่ความสลับซับซ้อนมีมากขึ้นเรื่อยๆ ยากแก่การคาดเดา จนทำให้ตุ้มต้องตัดสินใจเพื่ออิสรภาพของตนเอง ในปี 2542 เรื่องตลกเคยเป็นภาพยนตร์เรื่องที่ 2 ของเป็นเอกรัตนเรืองมาก่อน โดยเรื่องตลก 69 นั้นลลิตาปัญโญภาสเป็นนักแสดงหญิงยืนหนึ่งในหนังเพียงคนเดียว อื่นใดคือตัวประกอบทั้งหมด หนังเรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จในแง่รายได้ แต่ได้รับรางวัลทั้งไทยและต่างประเทศอย่างมากมาย ในประเทศไทยได้รับรางวัลทั้งบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และผู้กำกับยอดเยี่ยม รางวัลนักแสดงนำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมจาก 3 เวทีคือ รางวัลพระราชทานสุรัตน์สวดี รางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์และรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิง ส่วนต่างประเทศได้รับรางวัลจากงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเบอร์ลิน เทศกาลนานาชาติฮ่องกง และเทศกาลนานาชาติบรุกลิน